วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรม สร้างการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก Home town Cha-la-la โครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เครือข่ายอถร เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายกลวัฒน์ ทรัพย์ทรงสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด ทำการเยี่ยมชมนิทรรศการเครือข่ายอถร เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนางสาวอภิญญาขำดี ท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้กล่าวนโยบาย และร่วมเดินรณรงค์สร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิด ณ โรงเรียนเทศบาลสองวัดปราสาททอง
เทศบาลเมืองสุพรรณใส่ใจ ขยะมูลฝอยจัดเก็บเร็วไว้คืนอากาศสดใส Home town Cha-la-la Home town Cha-la-la Home town Cha-la-la สำนึกเถิดนาสำนึกรักบ้านเกิด เปิดประตูใจเรียนรู้สิ่งใหม่ให้ทันโลกา โลกอุบัติใหม่ใกล้ตัวเรานะ ชุมชนสะอาดโรคภัยไม่มาอยู่ดีทั่วหน้าละลาทั้งชุมชน ประสิทธิผลความสามัคคีชุมชนเรานี้สะอาดปลอดภัย เทศบาลเมืองสุพรรณใส่ใจ ขยะมูลฝอยจัดเก็บเร็วไว้คืนอากาศสดใส Home town Cha-la-la Home town Cha-la-la Home town Cha-la-la สำนึกเถิดนาสำนึกรักบ้านเกิด